สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยังยิงแขวกลับมาจากทำงานพี่น้องจ้าซื้อกับข้าวมาสู่เด็กๆกิน
มาแตก
เด็กๆก็ยังบ่ได้งานตกงานคือเก่า <laughs> เป็นไดแอน
พยาย พยายามหาแล้วมันทำบ่ได้
สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีปะลุง
ร้านนี้แม่ซอนพี่น้องพยายามหาแต่มันก็ยังค่อยๆไปหั่นแหละขั้นตอนเฮาอันเอาคือบ่บ่เทตอนเฮาอันบ่ต้องการนะมันผัดหลายโพด
เออแม่น
คันเฮาอันอยากเฮ็ดนะโอ้ย
ช่วงนั้นนะโฟนหางานนะคนทำมาหลายหลายเดี๋ยวนี้มีอิ่มเจมอยู่
อืมพอบ่วะอันนี้เอาใส่อันนี้อันนี้ปน
โทบเทบ่โลดป่นนะ
แมง
เทบัดนี่
แมงดาบ่
อืม
ปนคือกัน เออแมงดาเหม็นแหละเขาเขียนแมงดา
แกะเอาแม่แองแกงเห็ดกับไข่เอามาแหนมปลาซั่นน่ะสิกิน เจ็บท้องเนี่ยจะสิกินกันยังไปกินเกาเหลาแพงโพด
แกงเห็ดพอนางวันนี้
ห้าสิบบาท ที่แรกไปซื้อเกาเหลาฮ้อนๆมาสด
ว้ายก็ไม่
เกี่ยวจ้ะ
เกิดอุบัติเหตุกลางรายการ
เทอันเบิดน่ะเทอันเบิดน่ะ
แยกกันอยู่บ่ได้นะสองคนก็แยกกันอยู่ในเงาเลย
เอามาเลยเหรอ
เมื่อกับเมื่อนำกันแล้ว
อืม
<laughs> อยู่ก็อยู่นำกันสบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวแรงพี่น้องสามสี่คนบายยากมาติ
สำนี้ก็ได้แหละ
เดี๋ยวเข้ามา
เอ้า
เจ้า เอฟ ซี บอกไอ้คือบ่เห็นสามสี่
เห็นแต่สามบ่
ไม่เห็นเสีย
หันไปอีกอ่ะหันไปอีก
มากินข้าวพี่น้อง
พอแล้วแต่เราจะนั่งกล่องตก
วนเวียนมากินข้าวอีกแล้วจ้าวันนี้ต้มแซ่บมันอืม
เนี่ยเอาปุ่นกล่องทะลุเลย
ยิ้มให้กล้องนะ
มันคือแงนนะจ๊ะมันคือแงนลงมาเอามาตั้งให้ลมพอดีลม
เออทำนะ
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง
อืม
ยำบวบ
น้ำพริกเจ้าเก่า แซ่บหลายพี่น้องหิวข้าว
อันนี้กินยังบ่เนี่ย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แล้วก็ผัดไก่
กับยำ
กิน
คือจะกินแกงหน่อไม้
กินกิน ไปซื้อ
ซื้อตอนเช้านะ
อืมตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ซื้ออีแส
ตอนเช้าไปกิน
ตอนเช้าบ่ได้กิน
อืม
อยู่ท้ายเซเว่น
ไปกินหรอกไปได้งาม ข่าวท้องเสือเอา
บ่อยาก
ต้นเช้าเพื่อสิติงได้ มาไปทำงานทันอยู่มั้ย
บอกคันบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมัน เป็นบ่อยากลุกอยากตีง
ได้กินไปค่ะ
บ่ติงบ่
เป็นตลอดคันไปเฮ็ดงานเลยพูดผิดพูดผิด
อืมกูน่ะ เที่ยวตื่นตีสองตีสาม จับบ่ทัน
บ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานก็แบบ ให้ในร่างกายตื่นตัวตลอด
ตื่นมานั่งอยู่
เรา ต้อง มีการแบบเตรียมพร้อมตลอด
นี่
อืม เหมือนกัน ยังบ่ทันเฮ็ดหยัง แต่ว่าแล่นไปอาบน้ำอยู่เบิดทัน
อืม
ยังบ่โทรมา
อืม
แซ่บอยู่แอม
แกงเห็ดเพาะเดี๋ยวบ่ได้กินสองปีแล้วมั้ง
อืม
เตรียมค่ะ
กินแล้วก็บ่ได้กิน
ใครจะคุมไม่มา
ยังคือดำนะ
เป็นเพราะนัง มันบ่สดเนาะมันก็เลย
อืม เปิดชิมาฮอดเฮาเนาะ
ไอ้สุดต้องมาหาอยู่เพื่อน
เพื่อนยังแค่บ่มี
โอ้ย
บ่ได้กิน
อยู่กรุงเทพมีแต่ว่าสิไปหานั้นหานี่เนาะอันเมื่อฮอดเรือนแล้ว
ขี้ข้า <laughs>
นอน
จะไปโน่นไปนี่เนี่ย บางคนก็มามาค้านางเป็นคนนาย แม่กรุงเทพไปก็เพิ่น แม่ในตัวอะไรแม่บอก
เจ็บท้อง เสียท้องนวดอยู่ กระเพาะขึ้นเพราะว่า
มันกินแจ่วบ่
กินข้าวบ่ตรงเวลา
อืม
ว่าสิกินนั่นก็ลาวมา ห้าสิบบาทจ้ะ
แพง
ก็เลยอด
มีสมปลาบ่
แบบบ้านๆพี่น้อง บ้านๆแต่บ่
อาหารเร็ว
บ้านๆแต่บ่บ้านๆนะพี่น้อง
หืนเห็นปะ
ซื้อทุกอย่างเลย
มันสื่อเขาเลย
อันนี้ถือว่าประหยัดอยู่แล้ว ปกติ เนาะ ซื้อกินเองทุกอย่าง
อย่าว่าแต่อยู่กรุงเทพเลยพี่น้อง อยู่บ้านยังซื้อทุกอย่าง แม้แต่น้ำยังซื้อกิน
แม่ เงินปัญหาง่ายๆว่า
อืม
น้ำก็ซื้ออยู่บ้านเฮา
ซื้อทุกอย่าง
ซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง
ซื้อแล้วมันมานั่งโปมๆเนาะ ซื้อแล้วไปกองประชุม
มันก็ไม่ง่ายหรอกเนาะ
มันไล่จ่ายเป็น ออกปุบปับปุบปับ มันจะน่าอยากได้
โอ้ยสามสหายยังบ่แล้ว ดีเหมือนกันพี่น้องวันนี้ ลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องกลับสบายดีเด้อพี่น้อง